และข้อนี้ แต่แนวแต่แนวแต่แต่แต่ ทีเดียว เห็นไหมลูก แล้วก็มีคำหนึ่งค่ะสะดุดตามากเลยก็ ก็ ก็ หนูรู้เลยข้อนี้เป็นภาษาปากหรือภาษาเขียน ตกรอบตกรอบเข้ารอบเข้ารอบเข้ารอบ และบังเอิญ อ้าวบังเอิญ มันขึ้นต้นด้วยคำว่าคุณทราบไหมคะ เคล็ดลับในการเลือกมะเขือนั้นไม่ยากเลย เห็นไหมลูกแปลว่ามันเป็นภาษากันเองได้ไหมลูก ไม่มีใครพูดแบบนี้แน่นอน <laughs> หนูไม่เคยคุยเพื่อนว่าคุณคะ แสดงว่า สามและสี่ เป็นคำตอบของข้อนี้ พวกเราปิยมหาราชาลัย นะคะและน้องทางบ้าน คุณรู้ว่าหนูมีคำตอบในใจแล้วและหนูไม่เคยพลาดเรื่องนี้แน่นอน ข้อไหนคะโอ้ ข้อไหนคะ กึ่งทางการเป็นภาษาที่สื่อสารเนื้อเรื่องเป็นวิชาการในกลุ่มคนหมู่มากนะครับแต่ว่ามีคำศัพท์กันเองปนอยู่ ไม่เป็นทางการหรือสนทนาสื่อสารระหว่างบุคคลนะครับที่รู้จักกันในที่สาธารณะแต่ก็ไม่สนิทกันมากเพราะคำตอบ สถานการณ์ตรงนี้ มันต้องเป็น สี่สิลูกสนทนา ถ้ากึ่งทางการมันต้องเป็นการตัวอย่างเช่นลูกการมาปราศัยหาเสียงในชุมชนเราเขาพูดในคนหมู่มากใช่ไหมคะหรือการมารายงานหน้าห้องเรียนเพื่อนเราทั้งนั้นเลยครูของเราแต่มาเราเรามารายงานในคนหมู่มากไงอันนั้นกึ่งทางการได้แต่อันเนี้ยคุณทราบไหมคะแปลว่าเจ๊คนนี้กำลังสื่อสารกับอีกเจ๊อีกหนึ่งคนใช่ไหมลูกเป็นการสื่อสารระหว่างบุคคลเป็นกึ่งทางการไม่ได้ต้องเป็นสนทนาโอเคไหมลูกอะขอรอบเดียวก่อนจากกันค่ะ รอบเดียวก่อนจากกันถ้าข้อสอบถามภาษาแบ่งย่อยห้าระดับจากสูงมาล่างพิการกึ่งไม่กันอีกรอบหนึ่งค่ะพิการกึ่งไม่กันพิธีการทางการกึ่งทางการไม่เป็นทางการและกันเองแต่เกิดเราเจอคำถามที่ถามว่าแตกต่างเราแบ่งออกเป็นสองพิพิธีการทางการเป็นเขียนกึ่งทางการไม่เป็นทางการแล้วก็กันเองเป็นปากสีน้ำตาลเจอเมื่อไหร่ภาษาปากร้อยเปอร์เซ็นต์